เฮามีคลองไส้ไก่มานี่ พวกขิงข่าตะไคร้ที่เฮาใช้ประจำอยู่ในครัวเรือนเฮานี่ คือบ่ต้องไปตลาดเลย ว่าง่ายๆ
แม่นครับ เฮาพยายามสิลดต้นทุนจากค่าใช้จ่ายจากครัวเรือนนะ แค่คิดแล้วก็มีพื้นที่ลงมือทำนะครับ มันสิเป็นกำไรหรือเป็นผลผลิต ขอให้เฮามีอยู่มีกินแบบพอเพียง ชีวิตเฮาสิดีขึ้น ย้อนว่าเฮามีความสุขในสิ่งที่เราทำ ทำแล้วมีความสุข
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับผมบ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปัน มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งคลองไส้ไก่ครับ เดี๋ยวพาไปทำความรู้จักกับอ้ายเพิ่นเลยครับ นี่ครับ ครับ สวัสดีครับอ้ายครับ
ฮะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
โอ้ย สวัสดีครับผม อมรินทร์ สุนน้ำเที่ยงครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านเลขที่ 61 หมู่ 10 ตำบลห้วยหินลาดเด้อครับเด้อ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ ช่องทางการติดต่อมีบ่ครับนี่
ช่องทางติดต่อ โอ้ย หลายคักเด้ เดี๋ยวทางไหน ทางเฟซก็มีครับ เฟซบุ๊กก็อมรินทร์ สุนน้ำเที่ยงครับ หรือว่าทางยูทูบก็อมรินทร์แชนแนล หรืออมรินทร์ สุนน้ำเที่ยง ค้นหาขึ้นทันทีครับ
ครับ ครับ ตอนนี้อ้ายเฮ็ดหยังครับ อยู่ในนี่ครับ ตอนนี้
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ้าๆ บอๆ ไปตามภาษานี่แหละครับ แต่ก่อนนี่เนาะ มันเป็นที่แห้งแล้งไหมครับ ปลูกบักทุเรียนก็ตายหมด บ่ได้บักทุเรียนจักต้น
ครับ
ตายหมด วันนี้ก็เลยเอามาลองขุดคลองไส้ไก่ ขุดคลองไส้ไก่วันนี้ โอ้ย ผู้ใดก็มาเว้าถามเนาะว่า โอ้ย ได้ขายไปปลา ว่าอยากได้ปลามาขาย อยากได้ปลาขายบ่ปลา อยากได้หอย สิซื้อหอย พอจะมีปลาแล้วมีหอยก็บ่มีคนซื้อเด้
ครับ
ขอให้กินซื่อๆ กินนำกันซื่อๆ
กินนำกันว่าติ
กินนำกัน เนี่ยครับ คลองไส้ไก่เฮาขุดกะความยาวนะครับ 34 เมตรเนาะ
ครับ
34 เมตรนะครับ ความยาวจากพุ้นสุดพุ้นครับ ความกว้างนี่ก็ 1 เมตร 20 นะครับ ขนาดมาตรฐานของผ้าใบนะครับ ความกว้าง ความลึก 1 เมตร
ครับ
ครับ ความลึก 1 เมตรเนาะ ขนาดนี่ของผ้ายางเฮาก็อยู่ที่ประมาณ 100 ไมครอนเนาะ การขุดก็ขุดด้วยมือนะครับ ขุดด้วยมือ
อู้ ขุดมือบ่ครับนี่
ขุดมือเลยครับ คนแกนปังๆ ครับ ถ้าเข้าไปเบิ่งในเฟซ ย้อนกลับไปอีกประมาณช่วงปีใหม่ครับ หลังจากปีใหม่มาสิมีการขุด การแต่ละคลองเฮาสิขุดด้วยจอบ
ครับ คือขยัน
ใช้แรงงานครับ แรงงานเฮาเลี้ยงปลาครับ ปลาหลักๆ เฮาเลี้ยงปลาทับทิมครับ ปลาทับทิมก็ลงไว้ 1,000 โตครับ มาเบิ่งทางนี้ครับผม ทับทิม วันนี้เฮาได้ปลาจากอำเภอมาครับ มันก็จะมีปลาทอง ปลาขาวสร้อยเนาะ
ครับ
ครับ มาประมาณ 2,000 โตครับ วันนี้มันมา เอามาอ่างกันหลาย วันนี้ปลาพวกนั้นมันบ่ได้เฮ็ดหมันมา บ่ได้เฮ็ดหมันมา มันก็เลยขยาย มันก็เลยหลาย มันก็เลยเฮ็ดให้ปลาใหญ่ช้าอยู่ครับ ก็อยากบอกอยู่ว่า คันเลี้ยงก็อย่าเลี้ยงหลายครับ ถ้าอยากได้กินปลาไวตัวใหญ่ก็อย่าเลี้ยงหลายเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับ คลองไส้ไก่ของเฮา
ครับ ปลานี่เฮาปล่อยมาได้จักเดือนแล้วครับนี่
ปล่อยจริงๆ ปลายเดือนมีนา
ครับ
ปลายเดือนมีนาครับ ปี 2567
แล้วคลองไส้ไก่นี่ เฮาได้ประโยชน์จากคลองไส้ไก่นี่ได้จั่งใดนะครับ
ประโยชน์ง่ายๆ เด้อครับเด้อ ก็คือหนึ่ง พื้นที่ของเรามันแห้งแล้งเนาะ
ครับ
เฮาอยากได้น้ำรดต้นไม้ เพื่อว่าที่จะปลูกพืชนี่ อันดับแรกคือ อยากได้น้ำ เก็บน้ำรดต้นไม้อย่างพวกบักสีดาจั่งซี้ หรือว่าต้นกล้วยที่เฮาปลูกไว้จั่งซี้
ครับ
แต่ก่อนมันบ่มีน้ำ บ่มีแหล่งน้ำครับ เฮาก็เลยขุดเพื่อกักเก็บน้ำ กักเก็บน้ำอันดับแรกเลยครับ กักเก็บน้ำไว้เพื่อรดต้นไม้ อันดับสองคือเฮาเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงปลาก็สิมีหอยนำเด้ครับ มาเบิ่ง เอาพามาเบิ่งหอย หอยนี่ก็กินได้ครับ หอยเชอรี่กับหอยนา หอยบ้านเฮาครับ นี่ครับ ให้เบิ่ง
โอ้ ตัวอ้วนๆ เลยเนาะ โอ้
นี่ครับ อันนี้ชุดกลางครับ ชุดกลาง
อ้วนเลยเนาะ
อันนี้เฮาก็สิปล่อยไว้ เริ่มแรกเฮาบ่ตั้งใจปล่อยไว้เด้
ครับ
หอยนี่เฮาบ่ตั้งใจปล่อย เฮาไปใส่กุ้งอยู่หนองมา
อ๋อ
บัดนี้หอยอยู่หนองน่ะ เฮาเคยเลี้ยงหอยมาก่อน
ครับ
เฮาไปปล่อยไว้หนอง เหมือนมันติดมานำกุ้ง เข้าใจว่างงบ่
ครับ ครับ
บ่งงเนาะ
ครับ
คือเฮาเคยเลี้ยงหอย เหมือนเฮาเลิกเลี้ยงหอย เฮาเอาหอยไปปล่อยไว้หนอง
ครับ
พอเฮาไปใส่กุ้ง เฮาได้หอยมา เฮามาปล่อยไว้สองแม่ครับ
ครับ
ตอนนี้ย่างมาไสก็มีแต่หอยครับ นี่ครับ ย่างมาไสก็มีแต่หอย มีแต่หอยเลยครับนี่
ได้หอยกิน ได้ปลากินเนาะ
แม่น
แล้วเฮาได้แนวความคิดการขุดคลองนี่มาจากทางใดครับ
YouTube ครับ
อ๋อ
YouTube Facebook เพจต่างๆ นะครับ เพราะว่าสิเป็นทางเพจบ่าวพงษ์เพื่อเกษตรนี่เพิ่นไปหาถ่ายมา หรือว่าทางเพจดังๆ ก็แล้วแต่นะครับ เฮาก็ไปเบิ่งไปศึกษามา
ครับ หลังจากที่เฮามาเฮ็ดคลองไส้ไก่แล้ว ตอบโจทย์สำหรับเฮาบ่ครับ
ตอบโจทย์บ่ ก็หนึ่งละฮะ ปลาเฮามีกิน หญ้าเฮาปลูกไว้ขอบๆ นี่
ครับ
เฮาสามารถเกี่ยวให้งัวควายเฮาได้ครับ
โอ้
ครับ แล้วก็ต้นไม้เฮาก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ มันก็จะเป็นผลผลิตภายภาคหน้าครับ
ครับ ครับ แล้วหม่องนี้เฮาก็เฮ็ดอินทรีย์นำบ่ครับนี่ พวก
อินทรีย์ครับ ผลไม้เฮา บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย บ่ได้ใส่เคมี ก็สิส่วนมากจะเป็นน้ำหมัก น้ำหมัก เอ้ย น้ำหมักหยังก่อน น้ำหมักต้น น้ำหมักหน่อกล้วย
อ๋อ น้ำหมักหน่อกล้วย
จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ
ครับ
เฮาสิเฮ็ดลงไว้ครับ
พื้นที่ที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่หลายบ่ครับนี่
ถ้าพื้นที่เกษตรจริงๆ ถ้าตีก็เกือบไร่ครับ บ่ถึงไร่ดอก ตีจากตัวบ้านมา
ครับ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคลองเฮาครับ สิมีสองสามคลองเด้อ คลองฝรั่งนี่ก็เป็นฝรั่งหงเป๋าซื่อนะครับ เพิ่นยังบ่ทันออกลูก
อ๋อ ฝรั่งไส้แดง
เออ
ฝรั่งแตงโมเนาะ
ฝรั่งชนิดนี้เพิ่นสิหวงหน่วย สิออกหน่วยยากแหน่ ก็สิปลูกยาก
ครับ
ก็เพิ่นสิโตไว โตไวกว่ากิมจู แต่ว่าผลผลิตจะยากหน่อยนะครับ มันก็มีดีทั้งบ่ดี <laughs> โอ้ย ตกคลองซะเนาะ อันนี้ครับเป็นคลองเส้นแรกของเฮา ขุดด้วยมือนะครับ
โอ้ มันขนาดเนาะ
คลองเส้นแรกขุดด้วยน้ำตาและเหงื่อ หยาดเหงื่อนะครับเด้อ รอบๆ เฮาก็สิปลูกหญ้าคือเก่าครับ
ครับ
ชุดแรกที่เราปลูกก็จะเป็นต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวมันก็สิเฒ่าหมดแล้วครับ
ครับ
ต้นข้าวนี่ก็ปลูกที่แรกมันก็สวยงามครับ วันนี้มันก็สิ เฮาเอาหญ้ามาแทนเพื่อการพังทลายของหน้าดินนะครับ
ครับ แล้วน้ำนี่เฮาปล่อยมาจากทางไหนครับนี่
นี่ครับ น้ำมาเบิ่งครับ น้ำนี่คือเจาะบาดาลเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดคลองไส้ไก่หนึ่ง คุณต้องมีแหล่งน้ำ แหล่งน้ำมาจากไส แหล่งน้ำคือการเจาะน้ำบาดาล
ครับผม
น้ำบาดาลครับ นี่ครับ ปล่อยมา เฮาก็ปล่อยมาเรื่อยๆ ที
ก็ปล่อยแบบนี้ตลอดเลยเนาะครับเนาะ
เต็มเฮาก็ปิดไว้ครับ เพราะน้ำลด
ครับผม
น้ำลด ปกติมันก็บ่ลดครับ ถ้ามันบ่ขาดเนาะ
ครับ
ถ้าผ้าใบไม่ขาดเนาะ แต่ว่าบ่อนี่มันก็สิได้เติมทุกอาทิตย์แน่ เพราะว่ามันจะมีช่องที่มันขาด ขาดจากหยัง เกิดจากหมาจากแมวนี่แหละครับ พวกคนระวังของการเฮ็ดคลองไส้ไก่ก็มีพวกหมาแมววัวควายนี่แหละครับ
แม่น
เขาก็ต้องระวังแน่ เพราะว่ามันเป็นผ้าใบมันขาดได้ครับ
ขุดคลองไส้ไก่ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือครอบครัวเฮาได้สามารถบริหารจัดการซอยกันเนาะ
แม่นครับ
ทั้งลูกทั้งผัวทั้งเมียออกมาซอยกัน
ครับ ลูกเต้า คุณแม่ก็มาให้อาหารปลา มาเบิ่งปลาเบิ่งหอยก็มีความสุขแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ มันเป็นความสุขเล็กๆ ถึงมันจะไม่มีผลกำไรมาก
ครับ
แต่มันเป็นความสุขทางใจสิ่งที่เราได้ทำ
เฮาก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมาเบิ่ง
แม่นครับ
มาดูแลผลผลิตที่เฮาวางแผนไว้เนาะ
แม่นครับผม แข่งกัด <laughs> เนี่ยครับ สังเกตว่าเฮาใส่สารเคมีบ่ แต่เฮาใส่สารเคมีสิบ่มีมดแดงกัด
แม่น เฮาครับ แม่นครับ แม่น
เพราะว่าเฮาสิเติมด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ปุ๋ยเฮาก็สิเป็นปุ๋ยแบบผสมจุลินทรีย์ทั้งหมดเลย
ครับ โอ้ เป็นแนวคิดที่ดีหลายๆ ครับนี่ สำหรับคนเกษตรกรเฮาที่สนใจอยากจะเฮ็ดในเรื่องของคลองไส้ไก่ หรือว่าเฮ็ดแบบเกษตรอินทรีย์ ปลูกผลมงผลไม้ไว้กินในบ้านเฮา ใช้พื้นที่บ่หลายเนาะ
ครับผม
เฮามีคลองไส้ไก่มานี่ พวกขิงข่าตะไคร้ที่เฮาใช้ประจำอยู่ในครัวเรือนเฮานี่ คือบ่ต้องไปตลาดเลย ว่าง่ายๆ
แม่นครับ เฮาพยายามสิลดต้นทุนจากค่าใช้จ่ายจากครัวเรือนนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเฮาปลูกพวกขิงข่าตะไคร้ เลี้ยงปลา เลี้ยงหอย ตอนนี้เฮาขาดอย่างเดียวคือไก่ไข่ ไก่เนื้อเรามี เป็ดไข่เรามี
ครับ
แต่ขาดไก่ไข่นะครับ แล้วก็กบ นี่ สิ่งที่เราจะทำต่อไป
ครับ
นะครับ ก็รออย่างเดียว
ครับ
รอทุน
ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอ้ายหลายๆ ครับ ที่มาแบ่งปันความรู้ให้กับชาวเกษตรกรที่ อยากมีความสนใจที่จะเฮ็ดคลองไส้ไก่ หรือว่าอยากปลูกผลไม้กินเองโดยที่แบบเป็นเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษเนาะ
แม่นครับผม
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม ก็ฝากไว้สำหรับเกษตรกรอยากเฮ็ดเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
อยากเฮ็ดก็บ่ต้องคิดหลายครับ แค่คิดแล้วก็มีพื้นที่ลงมือทำนะครับ มันสิเป็นกำไรหรือเป็นผลผลิต ขอให้เฮามีอยู่มีกินแบบพอเพียง ชีวิตเฮาสิดีขึ้น ย้อนว่าเฮามีความสุขในสิ่งที่เราทำ ทำแล้วมีความสุข นี่แหละครับ ฝากไว้
โอเค
สำหรับหัวใจเกษตร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ